เพิ่งเปิดตัวมาสดๆร้อนๆกับโทรศัพท์มือถือ POCO M4 Pro ในงบ 7,000 บาท มีดียังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมได้รับโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่มาเพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆเลยนะครับก็เป็นโทรศัพท์มือถือ POCO M4 Pro 5G ตัวนี้เรียกว่าเพิ่งออกรุ่นใหม่มาล่าสุดนะครับซึ่ง POCO เนี่ยใครหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเขาเป็นโทรศัพท์มือถือจากค่าย Xiaomi นะครับที่ตอนนี้เรียกว่าแตกแบรนด์ออกมาตั้งตัวเป็นของตัวเองเรียบร้อยนะครับตัวนี้เนี่ยสเปคน่าสนใจมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ CPU ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคาโดยโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เนี่ยเขาจะราคาอยู่ที่ 7,499 บาท แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีโปรโมชั่นวันที่ 12 เดือน 12 นี้นะครับลดเหลือเพียงแค่ 6,999 บาทเท่านั้น ซึ่ง CPU ที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นตัว MediaTek 810 นะครับแล้วก็มีตัว RAM อยู่ที่6 กิกด้วยกันนะครับแล้วก็ตัว ROM เนี่ยอยู่ที่ 128 นี่หน้าตาโทรศัพท์มือถือได้รับมาแบบ สวยงามมากนะครับเป็นโทรศัพท์มือถือที่เรียกว่ารองรับ 5G ด้วยนะครับแล้วก็ยังคงใส่ในส่วนของซิม 4G อะไรต่างๆ ได้ ตัวกล้องผมบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับกล้องด้านหลังตรงนี้เนี่ยเป็นกล้องแบบ AI มีในส่วนของตัวพิกเซลนะครับกล้องหลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลด้วยกันแล้วก็ตัวเลนส์ Ultra Wide เนี่ยจะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับรูรับแสงเนี่ยจะอยู่ที่ f 1.8 ทำให้เวลาถ่ายภาพในที่แสงน้อยๆเนี่ยสวยงามมากซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองถ่ายธีมคริสต์มาสกันดูนะครับลองถ่ายต้นไม้คริสต์มาสลองถ่ายพวกวิวอะไรต่างๆ ลองดูว่ามันเก็บภาพได้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ในเรื่องของการอัดวิดีโอนะครับกล้องวิดีโอตัวนี้เนี่ยสามารถถ่ายแบบ Full HD 60 เฟรมได้แบบสบายๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการถ่ายวิดีโอที่แสงน้อยถ่ายภาพมือถือตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามากในงบประมาณ 7,000 บาท และนอกจากนั้นนะครับโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับหน้าจอใหญ่ขนาด 6.6 นิ้วนะครับเป็นหน้าจอที่เรียกว่าใช้งานได้แบบเต็มตาเลยทีเดียวนะครับ Touch Sampling 240 Hz และยังมีในเรื่องของอัตรา refresh rate อยู่ที่ 90 Hz ด้วยกันทำให้มันเป็นโทรศัพท์มือถือที่เรียกว่าถ้าใครอยากจะซื้อไปเล่นเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเกม Free Fire เกม Genshin Impact เนี่ยก็สามารถเล่นได้สบายเพราะว่าตัว Touch Sampling ถือว่าสูงมากนะครับตัวนี้ได้ถึง 240 Hz Touch ไวเพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยถ้าสมมติคุณไปเห็นมือถือที่เขาบอกว่า เฮ้ย อัตรา refresh rate 90 Hz 120 Hz แต่ตัว touch sampling มันแค่ 60 หรือว่าแค่ 120 เนี่ย เวลาเรา touch อะไรต่างๆ มันก็ยังคงหน่วงอยู่ดีนะ แต่ว่าตัวนี้ touch ถือว่าไวมากเร็วมากนั่นเองครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมเชื่อได้ว่าหลายๆคนน่าจะกังวลกันนั่นก็คือในเรื่องของพออัตรา refresh rate มันสูง 90 Hz อย่างเงี้ย หรือว่าตัว touch sampling 240 Hz มันสูงใช่ไหมครับ แบตเตอรี่แน่นอนมันจะกินเพิ่มมากยิ่งขึ้น ใช้แบตเตอรี่ที่เปลืองมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้เขาจะมีระบบเรียกว่าปรับอัตรา refresh rate แบบ auto ถ้าสมมติคุณเล่นแบบโปรแกรม Facebook ทั่วไป มันก็จะลดลงเหลือแค่ 60 Hz หรือถ้าสมมติคุณดูหนังนะครับอย่างพวกแอปพลิเคชัน Netflix ที่มันมี frame rate อยู่แค่ 25 เฟรม 30 เฟรมอะไรประมาณนี้ เขาก็จะปรับอัตรา refresh rate ลดลงมานะครับ หรือว่าถ้าสมมติคุณเล่นเกมต้องการ frame rate ที่สูงนะครับ ต้องการอัตราเฮิร์ตที่สูงเนี่ยเขาก็จะปรับตัวเฮิร์ตเพิ่มขึ้นนะครับทำให้การกินแบตเตอรี่เนี่ยเหมาะสมกับช่วงนั้นๆ คุณใช้เฮิร์ตเยอะแบตเตอรี่ก็จะกินเยอะ คุณใช้โปรแกรมที่แบบมันไม่ได้ต้องการเฮิร์ตสูง เขาก็จะปรับลดลงมานะครับ อันนี้ถือว่าน่าสนใจมากสำหรับตัว Poco M4 ตัวนี้นะครับ แต่เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยแบตเตอรี่เขาถือว่าให้มาค่อนข้างใหญ่มากเยอะมากนะครับ ความจุที่ 5,000 มิลลิแอมด้วยกัน ซึ่งเขามาพร้อมกับระบบชาร์จเร็วด้วย 33 วัตต์ โดยการชาร์จตัวนี้นะครับเพียงแค่ 59 นาทีเนี่ยชาร์จแบตเต็ม 100% ได้ทันทีอันนี้ถือว่าโอเค หรือถ้าคุณบอกว่ารีบร้อนไม่ได้ต้องการแบบชาร์จให้มันเต็มใช่ไหมเสียบแค่ 10 นาทีนะครับคุณสามารถเอาไปดูพวกคอนเทนต์วิดีโออย่างเช่น Netflix YouTube อะไรต่างๆ 2 ชั่วโมงเลยชาร์จ 10 นาทีใช้ได้ 2 ชั่วโมง อันนี้ก็ถือว่าเป็นทีเด็ดมากๆนะครับแล้วก็นอกจากในส่วนด้านหน้านะครับที่มีตัวจอมีอะไรต่างๆ แล้วกล้องหน้าครับอันนี้กล้องหน้าเข้ามาพร้อมกับความละเอียดที่ 16 ล้านพิกเซลเป็นแบบ f 2.4 ด้วยกันนะครับก็สามารถถ่ายรูปเซลฟี่อะไรต่างๆ ได้ถือว่าโอเคมากๆ ในส่วนของการอัดวิดีโอกล้องหน้านี้บอกก่อนเขาจะได้แค่ 30 เฟรมเท่านั้นเขาจะไม่สามารถถ่ายแบบ 60 เฟรมได้นะครับใครอยากถ่ายวิดีโอจริงจังอันนี้ผมก็แนะนำใช้ตัววิดีโอกล้องหลังดีกว่า ส่วนกล้องหน้าก็เน้นสำหรับการถ่ายรูปเซลฟี่อันนี้น่าจะตอบโจทย์มากกว่ากัน และอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากก็คือเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือสมัยนี้เนี่ยเขาจะชอบตัดตัวแจ็ค 3.5 มิลออกไปใช่ไหมครับเครื่องนี้ยังคงมีมาให้อยู่ใครที่ใช้งานฟังแบบทั่วๆไปที่แบบราคาไม่สูงมากเขาต้องการใช้พอร์ตตัวนี้ อันนี้ไม่ต้องเสียบสายแปลงเลย มีพอร์ตมาให้เป็นพอร์ตแจ็ค 3.5 มิลแล้วก็มีตัวสาย USB Type C นะครับเป็นรู Type C เลยนะครับสามารถเสียบถ่ายโอนชาร์จแบตเตอรี่อะไรต่างๆ ได้ แล้วก็มีในส่วนของตัวลำโพงด้านล่างตรงนี้นะครับด้านข้างตรงนี้ก็มีปุ่ม power เพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆนะครับด้านบนก็มีตัวไมโครโฟนที่ตัดเอาไว้แล้วก็อันนี้ด้านข้างตัวนี้สามารถใส่ซิมนะครับใส่ซิมด้านข้างได้ในส่วนของตรงนี้ก็กดปุ๊บก็จะมีฐานเด้งออกมานะครับก็เป็นพวกนาโนซิมนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือราคาไม่แพงใครที่แบบว่าอยากซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใช้นะครับหรือว่า เอาไปใช้งานเองเนี่ยในราคา 7,000 บาท ผมเชื่อได้ว่า POCO ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับมือถือส่งท้ายปี 2021 นะครับแล้วก็เรื่องของสีนะครับตัวโทรศัพท์มือถือเขาจะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกัน อันนี้ที่ผมได้รับมาเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับแล้วเขาจะมีตัวที่เป็นสีเหลืองกับสีฟ้าอีก 2 ตัวนะครับขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนว่าชอบสีไหนนะครับก็พูดกันมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปลองทดสอบการใช้งานดูดีกว่าว่าเล่นเกมเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นพวก Genshin Impact กับ Free Fire ดูว่ามันเล่นลื่นจริงไหมอย่างที่ผมบอกนะครับหรือสำหรับการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ
2 1 record
ลองทดสอบกับการถ่ายวิดีโอตัว POCO M4 Pro 5G นะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงไมโครโฟนของโทรศัพท์มือถือ POCO เลยนะครับ แสงตอนนี้ก็เท่าไหร่5โมงครึ่งประมาณ5โมงครึ่งแล้วนะครับ ซึ่งหน้าหนาวนี่มันจะมืดเร็วมากนะครับ แสงก็สวยๆกำลังดีนะครับ เรื่องของการสั่น อันนี้ผมลองแบบให้ตากล้องเดินถอยหลังเนาะ เดินแบบปกติทั่วๆไปถ้าสมมติลองเดินหน้าถ่ายวิดีโอทั่วไปนะครับเขาก็จะเดินอยู่ประมาณนี้ ลองแพนไปดูด้านนู้นครับ โอ้โหหมู่บ้านยามเย็น ดีเหลือเกินนะเดินมาด้านนี้นะครับ แต่ถ้าสมมติอยากจะถ่ายคนที่กำลังออกกำลังกายล่ะลองทดสอบการสั่นดูครับมา น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับน่าจะอยู่ประมาณนี้ก็การสั่นของตัว Poco M4 Pro 5G นะครับใครอยากได้การถ่ายวิดีโอเสียงได้เท่านี้เลยครับ ลองดูกับเกม Genshin Impact นะครับก็เป็นเกมที่กินสเปคเยอะมากผมปรับคุณภาพกราฟิกเอาไว้แบบสูงเลยซึ่งจริงๆเครื่องมันก็ไม่ได้แนะนำสักเท่าไหร่นะครับก็ถ้าโหลดการตั้งค่าของอุปกรณ์ปัจจุบันเนี่ยมันดูว่าสูงมากๆนะแต่ผมก็อยากจะรู้มันจะเล่นได้เป็นยังไงบ้างนะครับนี่โทรศัพท์ 7,000 เล่นกราฟิกสูงได้เลยนะครับนี่เล่นได้แบบชิลเลยนะครับมีบินได้ด้วยเหรอกดไงว่าบินฟุ๊บนี่ เล่นลื่นเลยนะครับ Genshin ปรับ High อันนั้นอาจจะมีสะดุดบ้างแบบนิดนึงนะครับแต่ถ้าสมมุติคุณปรับกราฟิกคุณภาพลดลงมาเนี่ยมันก็จะเล่นได้แบบสบายๆนะครับเดี๋ยวลองดูเอฟเฟกต์ว้าว ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคเลยสำหรับการเล่นอะไรพวกนี้แต่ว่าเมื่อกี้ผมไปปรับเป็น 60 เฟรมยังว่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ การแสดงผลปรับปั๊บ frame rate อันนี้คือปรับเป็น 30 เดี๋ยวลองปรับเป็น 60 นะครับผมแล้วเดี๋ยวลองดูใหม่อีกรอบหนึ่งมาอันนี้ภาพก็จะได้ลื่นขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็น 60 เฟรมนี่เลยแต่ว่า frame rate ไม่รู้ถึงหรือเปล่าตอนนี้นะครับนี่แต่ถ้าสมมติใครอยากเล่นให้ลื่นก็ไปปรับเอานะครับให้มันเป็นแบบระดับกลางอะไรประมาณนั้นก็จะปรับได้เหมือนกันนะครับ โอเคก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับประมาณนี้สำหรับเกม Genshin Impact เดี๋ยวไปลองเกมอื่นกันต่อครับไป ลองกับเกม Free Fire ดูนะครับนี่โอ้โหเกมแนว FPS อันนี้ผมบอกก่อนเลยนะพอจอตัวนี้มันเป็น Touch Sampling แบบ240 ใช่ไหมครับแล้วก็อัตรา refresh rate 90 การเล่นเกมแนว FPS เนี่ยภาพมันลื่นมากดูนะแบบผมจะลองสายแล้วลองดูต้นไม้ดูนะครับภาพมันจะลื่นไหลมากๆนะครับคือเล่นได้ค่อนข้างแบบเรียกว่าลื่นเลยล่ะแล้วก็เรื่องของสีสันจออะไรต่างๆนี่คือแบบสดมากอันนี้ขอแบบชมเชยเลยสำหรับเรื่องของสีจอโหทัดมันมาก งานได้ยินเสียงนะครับเสียงเครื่องก็พูดว่าไงเดียกลางๆแล้วกันเสียงผมรู้สึกว่ามันเบาไปนิดนึงนะครับถ้าสมมติเสียงลำโพงมันดังกว่านี้เนี่ยน่าจะเล่นเกมได้อรรถรสมากกว่านี้แต่ถ้าสมมติปัญหาเนี้ยถ้าคุณใส่หูฟังก็คงไม่เกิดแต่ถ้าเล่นแบบเปิดลำโพงผมรู้สึกว่าลำโพงมันเบาไปนิดนึงนะ เนี่ยลำโพงมันเบาไปหน่อย น่าจะไม่ได้ยินกันแหละเพราะว่าผมใช้ไมค์หนีบคอปกนะครับแต่ถ้าแบบตามความรู้สึกผมเลยผมรู้สึกว่าไมโครโฟนเบาไปนิดเอ้ยลำโพงมันเบาไปหน่อยนึงแต่เรื่องอย่างอื่นเรื่องเล่นอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยมีปัญหานะความร้อนผมลองเล่นอาจจะไม่ได้เล่นนานนะครับแต่ว่าอันนี้ใส่เคสซิลิโคนที่เขาแถมมาให้ความร้อนก็ไม่ได้รู้สึกร้อนมือแต่อย่างใดแต่ถ้านั่งเล่นนานๆอาจจะร้อนได้นะครับเดี๋ยวผมลองยิง แบบลากปึ๊บ ก็เล่นได้สบายนะครับผมประมาณนี้กับเกม Free Fire เฮ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะหาไม่เจอก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลอง test ดูหนังดูสีอะไรต่างๆกันดูดีกว่าว่ามือถือเครื่องนี้จะเป็นยังไงกันบ้างครับไป
หมดของแท้ของเล่นไอเทมชิ้นใหม่นะครับของ S2K เป็นทางด้านโอมิอาร์มา เข้ายากนะครับ เรารู้กันอยู่แล้วครับว่าทางด้านของมูราดเล่นเกมตามนั้นจะดัน
ก็เห็นกันไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพวิดีโอกับการถ่ายรูปของเจ้า POCO M4 ตัวนี้นะครับ ผมถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะ กับโทรศัพท์มือถือราคา 6,990 บาทอ่ะเอาจริงๆต้องบอกว่ามัน 7,499 แล้วกัน แต่ว่าราคา 6,999 เนี่ย คุณต้องซื้อแค่เฉพาะวันที่ 12 12 เท่านั้นนะครับ เขาจะมีของแถมด้วย ไม่ว่าจะเป็นพวกกระเป๋าผ้าหรืออะไรต่างๆ นี่ผมก็ขึ้นโปรโมชั่นในด้านข้างนี้แล้วกันนะครับ ก็ลองดูตัดสินใจดูนะครับ ผมมองว่าใครที่ชอบเซลฟี่ ใครที่ชอบถ่ายรูปเนี่ยน่าจะถูกใจ แล้วก็เรื่องของการเล่นเกมขนาดเกม Genshin Impact เนี่ยยังสามารถเล่นได้ลื่นเลยนะครับ เกมอื่นนี่ไม่ต้องพูดถึงเพราะเกมนี้กินสเปคเยอะที่สุดแล้วก็ฝากกันไว้ครับกับ POCO M4 Pro 5G เครื่องนี้โทรศัพท์มือถือ 5G ที่ไม่ถึง 10,000 บาท ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ